โอเคครับผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ย rank พึ่งรีใช่ไหมทุกคน และเป็น patch ใหม่ที่การอัปเดตอัพมาเยอะมาก แม้ว่าจะไม่ว่าจะเป็น skill ใหม่นะซึ่ง skill ใหม่เนี่ยมันอัพมาใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็ skill ตัวละครเนี่ยเปลี่ยนกันไปเยอะมากนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยมาแจกเทคนิคการดันแต้ม patch ใหม่พร้อม skill combo ที่ใช้ในดันในการดันแต้มด้วยนะทุกคนนะ อย่างแรกเลยนะครับก็คือเรามาดูกันว่า skill ที่ผมจะเอาไปดันแต้มเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ อย่างที่หนึ่งเลยที่ผมจะเอาไปนะครับ ก็คือทัศยะนะครับผมนะทัศยะเนี่ยโกงทุก patch เลยนะ อย่างที่สองก็คือซานีนะครับซานีนะทุกคน อย่างที่สามก็คือ Ford Ranger Raptor Edition นะครับ แล้วก็อย่างที่สี่นี่ให้ทุกคนปรับเปลี่ยนตามใจชอบเลยนะ ส่วนตัวผมจะเอาอันโตนิโอไปนะครับ เทคนิคการดันแต้มเนี่ยผมลองไปเล่นมาแล้วนะทุกคนนะ ตอนนี้ผมก็อยู่แดงแล้ว ซึ่งผมไปเล่นมาเนี่ยบวกเท่านี้เลยนะ เกือบร้อยอ่ะ อยู่ rank แดงแต่บวก เก้าสิบเอ็ดอ่ะ ใช้เทคนิคเนี้ยทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ผมจะกดไปสองคนนะ ผมจะแบกผู้สาวใน clan ด้วยนะครับทุกคนนะ โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้ามาสู่เกมแล้วนะ patch นี้เนี่ยผมแนะนำให้โดดขอบวงขอบ map ไม่ก็ท้าย map นะครับ เพราะว่ามีแต่คนโดดต้น map นะ จากที่ผมสังเกตการมาแล้ว แล้วก็ patch นี้เนี่ย bot เยอะมากนะทุกคนนะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยเหมือนผมจะไม่เจอ bot ผมก็เลยอัดคลิปให้ดูนะครับ แม้ว่าจะอยู่ rank แดงเนี่ยก็ยังเจอ bot นะทุกคนนะ ผมก็งงมาก เกมนี้ผมจะเลือกโดดที่ลงสีนะ ผมก็มากับลูก clan ผมนะครับ โอเค แต่ลูก clan ผมเป็นผู้หญิงนะทุกคน ก็ไม่ตึงมากเท่าไหร่นะ แต่ก็พอช่วยแบกยาได้นะครับ หยอกเล่นนะครับทุกคนครับ โอเคครับ เหมือนลงสีจะไม่มีคนเลยนะ แสดงว่าต้น map หรือว่าต้นวงเนี่ยเราก็ฟาร์มฟรีนะครับ แต่ว่าเราต้องหา kill ในกลาง map นะ เพราะฉะนั้นมันก็ดีอย่างเสียอย่างนะครับ skill ที่ผมเอามาเนี่ยตามนี้เลยนะ ทุกคนสามารถเอาตามกันไปได้เลยนะครับ ปืนที่เข้ามาใหม่เนี่ยแรงมากนะทุกคนนะ เป็นปืนที่ยังไม่ได้ buff อะไรเลยนะครับ คือเป็นปืนที่โกงมาก เพราะฉะนั้นผมแนะนำการเล่นเนี่ยให้เล่นปืนใหม่นะครับ ทุกคนนะ เอาละครับเหมือนลูก clan ผมจะโดนยิงไปนะทุกคนนะ อยู่ไหนครับเนี่ย ตอนนี้ยังไม่เห็นเลยนะ เดี๋ยวเราหลบหลบรอแล้วกัน มันจะได้ไม่รู้ว่าเราอยู่นี่นะ ปึ๊บอยู่ไหนครับไปตุลาวิ่งมาหาผมแล้ว ผมจับซองยาวรอเลยนะเนี่ยทุกคนมันก็เป็นอีกเทคนิคนึงนะครับ เวลาทุกคนเจอคนเนี่ยผมแนะนำให้จับนี่ไง ลากไปลากไปเจ็บมากโอ้โหเรียบร้อยครับ down มาหนึ่งครับ ได้มาหนึ่ง kill เลยนะ ก็เทคนิคการเล่นเนี่ยทุกคนก็คือว่าเวลาทุกคนเจอคนปุ๊บเนี่ยผมแนะนำให้ทุกคนจับปืนรอไว้ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่อุ้ยมีตัวอีกปุ๊บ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 แตกโอ้โหทีมเราจัดให้นะครับ มันจะได้ไม่เสียเวลานะ เวลาเราจับปืนตอนเจอเสียงเท้าเนี่ย โอเคครับ ส่วนเทคนิคการเดินวงแพบนี้เนี่ยเหมือนเดิมนะครับ ก็คือผมแนะนำให้เดินเมืองที่มีเครื่องดีด ลงเมืองที่มีเครื่องดีด เวลาเราดีดเนี่ยมันจะได้ง่าย ๆนะครับ แล้วก็อุปกรณ์เสริมเนี่ยเพิ่งอัพมาใหม่นะทำให้ถ้าทุกคนเอาตัวอุปกรณ์เสริมเพิ่มฮิวไปเนี่ยจะทำให้เราอยู่นอกหมอกได้นานขึ้นนะครับ ซึ่งเกมนี้ผมก็เอามานั่นเองนะครับ ถ้าเวลาทุกคนอัพเหรียญไปเนี่ย ผมบอกเลยมันจะฟื้นฟูเกราะฟื้นฟูพลังชีวิตแถมฟื้นฟู ice wall ด้วยนะ ถ้าครบ สาม ช่องนะครับ มันโกงมากผมก็เลยแนะนำเลยนะครับ อุปกรณ์เสริมเนี่ยให้เอาไอ้ตัวเขียวมานะ เหมือนมีคนจะเหยียบที่ชุบแวบๆด้านหลังผมนะ แต่เราไปดักกันดีกว่านะครับ โอเค ก็การเดินเกม patch นี้เนี่ยผมแนะนำให้เดินขอบเมืองนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาอัพมาใหม่ใช่ไหมทุกคน มันจะอุ้ยข้างหน้าผมไง เดี๋ยวผมขอบู๊ก่อนแล้วกัน มันมันจะยิงใครไม่รู้นะ ขอหาตัวก่อน เหมือนเสียงเท้าจะอยู่ด้านซ้ายล่างนะ ไหนครับเนี่ย ไม่เจอเลยนะครับ ผมแอบก่อนนะ เพราะว่าเขายังไม่เห็นตัวผมนะ ผมก็ต้องแอบก่อน ถ้าเขาเห็นตัวผมค่อยบู๊เว้ยแล้วมันจะเจอแล้ว แปลงเป็นพุ่มหญ้าด้วยนะ ยิงไป ยิงไป อยู่ด้านล่างนี่เอง ปึ๊บ ขึ้นมาแบบนี้ก็เรียบร้อย จะแตกครับ จะแตกทุกคน ปืนไฟไปสองทีครับ พัวพัวยิงไป ยิงไปดาวครับ ดาวไปหนึ่งครับ มันจะมีเพื่อนอีกนะทุกคนนะ โอเคครับ เรามาฟังทริคการเดินเกมกันต่อนะ ที่ผมแนะนำให้เดินขอบขอบ map หรือขอบขอบวงเนี่ย เป็นเพราะว่าถ้าเราเดินในวงนะ มันจะเจอการที่คนจะเข้าออกตลอดเวลา หรือเอาง่ายๆนะ ถ้าสมมุติเราอยู่พีคเนี่ย จะเป็นเมืองที่มีคนเข้าออกตลอดเวลานะ เพราะว่ามันอยู่กลาง map นะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้เดินขอบเมืองขอบ map นะครับ เพราะว่ามีแต่คนเดินเข้าวงหรือว่าเดินออกจากเมือง แต่เราสวนด้วยการเดินเข้าเมืองนะ เขาจะประมาทเรา นึกว่าจะไม่มีคนมานะ แต่พวกผมมานะครับ เออ ทริคนี้ก็อย่าไปบอกใครนะ เดี๋ยวคนเล่นเยอะกันเกิน รู้กันแค่นี้นะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วย เหมือนว่าด้านหน้าผมจะมีคนยิงกันอยู่นะ เราก็เป็นมือที่สามนะครับ เพราะว่าเราเพิ่งมานะครับ เขาน่าจะคิดว่าไม่มีตี้อื่นมาแล้วนะ แต่พวกผมมา เอาละครับ แต่ถ้าทุกคน อุ้ยดาวผมไงดาวหนึ่งครับ มันจะมีอีกตัวหนึ่งนะ ยิงไปครับ ซ้ำไปก่อน มันจะเหลือเพื่อนมันอีกตัวหนึ่งนะ ขวามือเลยนะครับ ทุกคนนะ ยิงไปเจ็บมาก เจ็บมาก จะดาวครับ ปืนไฟไปหนึ่งทีครับ ปึ๊บ เจาะ เจาะ ปืนไฟไปห้าสิบ จะแตกครับทุกคน สามสิบ สี่สิบ อึดจังวะ ปึ๊บ บิงมา ปึ๊บ แตกไม่แตก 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 เรียบร้อยครับ แตกเก็บหมดตี้ไปนะ อันนี้ที่เราเล่นง่ายๆ เพราะเราเป็นมือที่สามนะ แต่ถ้าทุกคนเล่นกลาง map เนี่ย ทุกคนจะโดนไหลตี้ลุมนะ เพราะว่าเราอยู่กลาง map แล้วเขาเดินเข้ามานะ ส่วนถ้าเราเดินขอบวงเนี่ย คนเขาจะยิงกันแล้วเตรียมเข้าวง แต่เราดันเดินมาเราจะเป็นมือที่สามนั่นเองนะครับ ผมก็เลยแนะนำการเดินขอบ map นะ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่ map นี้ผมเดินขอบ map เนี่ย เพราะว่าเมืองมันติดกันแล้วก็เมืองทุกเมืองที่ผมเดินเนี่ยมีแท่งดีดทุกเมืองนะ ถ้าวงบีบไปไกลเนี่ย ผมก็สามารถจะใช้เครื่องดีดดีดเข้าวงได้นะ ตอนนี้ผมก็ได้มาหลาย kill มากเลยนะครับ ทุกคนนะ เรามาดูกันว่าเกมนี้ผมจะได้แชมป์หรือไม่ได้นะ ตอนนี้วงก็บีบแล้วนะครับ แต่วงสองเนี่ยเราก็ยังอยู่ในวงนะ แสดงว่าผมยังสามารถเดินขอบ map ได้เหมือนเดิมนะครับ การเดินขอบ map ข้อดีผมก็บอกไปหมดเลยนะทุกคนนะ ส่วนข้อเสียมีไหม มันก็มีนะครับ ถ้าวงบีบไปไกลเนี่ย เราจะโดนดักวงนะ แต่กับผมเนี่ยมีเครื่องดีดไงใช่ไหมทุกคน เออ คือมันดีมากเลยนะครับ ปืนที่ผมแนะนำเนี่ยก็คือใช้เป็นลูกซอง เอ อาร์ ใช้อะไรก็ได้นะ แต่ปืนรุ่นเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะว่ามันยิงยากนะ ต้องเล่นระยะเป็นจริง ๆ ถึงจะเล่นได้นะสำหรับปืนรุ่นอุ้ยด้านหน้าผมมีตัว โดนแดงเป็นหนึ่งทีครับ ดันเลยนะ โดนผมเปิดมาแล้ว ตั้งไอวอลกันไป โดดโทก้อนมาเรียบร้อยครับ ได้มาอีกหนึ่งคิวนะ ตอนนี้เหลือเพียงแค่ สิบห้า คนเราก็จะได้แชมป์นะครับ มาดูกันว่าเกมนี้ผมจะได้แชมป์หรือเปล่านะทุกคนนะ ตอนนี้ก็ทำการวิ่งไปชิวๆนะ วิ่งไปเป็นมือที่สามนะทุกคน คลิปนี้เนี่ยผมจะเน้นเป็นการเดินเกมไต่แรงขึ้นแกรนนะ ซึ่งใครที่ไม่มีฝีมือหรือใครฝีมือยังไม่โหดก็สามารถใช้สูตรนี้ได้นะ แต่ถ้าใครอยากให้ผมมาบอกเทคนิคการใช้ฝีมือในการดันแต้ม กดไลค์คลิปนี้ให้ถึง ห้าร้อย ไลค์ เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาแจกเทคนิคการเล่นบู๊เดือดเดือดแต่แต้มยังบวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ดูนะครับ แล้วก็ผมจะบู๊ให้ถึง ยี่สิบ คิวให้ดูเลยสำหรับคลิปหน้าเนี่ย ตอนนี้วงก็เริ่มบีบมาอีกวงหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งวงที่สามเนี่ยที่ผมแนะนำก็คือถ้าขอบวงไม่ได้อยู่ในเมือง ผมแนะนำให้เข้าเมืองไปเลยนะครับ เมืองที่อยู่ใกล้ที่สุดนะ วิด้านหน้าผมมีตัวกระโดดยิงไปไม่ติด เจ็บครับ ตัวนี้เจ็บครับ จะแตกครับผม จะแตกแล้วนะทุกคนนะ ปึ๊บ และเหมือนด้านหน้าในเมืองจะมีตัวอีกนะ เราอ้อม อ้อมเข้าเมืองไปนะ เราจะไม่ติดโล่งและเสียงตีน ตีนขึ้นนะครับ มันอยู่ข้างบนนะ รอ รอ รอมันมานะครับ อุ๊ย แล้วผู้สาวแม่งดันเลย มันเป็นนักแข่งหรือว่ายังไง นี่ไง เจ็บครับ ครึ่งหลอด จะแตกครับทุกคน แตกครับ ดาวมาอีกหนึ่งครับ โอ้โห ยิงโคตรแรงอะทุกคนดูดิ ขนาดผมไม่ได้เอา skill เด็กแรงมานะเนี่ย โอเคครับ เรามาต่อเทคนิคการเดินเกมกันต่อเลยนะ ก็ตอนนี้ก็วงบีบแล้วนะ ซึ่งถ้าสมมุติขอบวงเกมท้ายๆเนี่ย เราดูแล้วขอบวงไม่อยู่ในเมือง หรือว่าไม่มีเมืองอยู่เนี่ย ให้แนะนำเข้าไปในเมืองได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าท้ายๆเกมเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้เป็นมือที่สามนะ เพราะว่าถ้าเราเปิดเนี่ย คนในวงจะได้ยินกันหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้เล่นที่เป็นเมืองจะได้มีที่บัง จะได้ไม่ติดโล่งนั่นเองนะครับ เวลาไม่ติดโล่งเนี่ยเราจะโดนยิงยากขึ้นนะ และเหมือนว่าด้านหน้าผมจะมีตัวนะทุกคน นี่ไงปามาแล้ว เจ็บ เจ็บ อุ้ยตีนี่เล่นเป็น ดาวไปหนึ่งแล้วครับเหลืออีกตัวหนึ่ง อุ้ยแล้วลูกสาว ลูกสาวผมดาวเรียบร้อยครับ เก็บหมดตี้ ขอชุบลูกแคนกันนะ มาเรียกลูกทรงลูกสาวผมนี่หลุดเลยนะ โอเคครับ ตอนนี้เหลือแค่เจ็ดคนนะ วงก็บีบแล้ว เนินแบบนี้เนี่ยผมแนะนำให้ขึ้น บนเนินนะหรือว่าขึ้นบนเขานะเวลาเรายิงลงมาถึงจะได้เปรียบนะครับถ้าวงบีบแบบนี้นะ วงบีบที่เป็นเนินเนี่ยให้ทุกคนเล่นเนินสูงๆเอานะ ตอนนี้เหลือก็หกคนนะมีโอกาสได้แชมป์แน่นอนใครคิดว่าผมได้แชมป์เนี่ยบวกหนึ่งมาครับส่วนใครที่คิดว่าผมอุ๊ยด้านหน้าผมมีตัว ปึ๊บตั้งไอ้บอลมา ทัศยะทัศยะไปแล้วก็โดดปัวปัวปัวไอ้ มันยิงทีเดียวแตกเลยมั้งเงี้ยโอ้ อะไรครับเนี่ยไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับตอนนี้เหลือห้าคนนะทุกคน โอเคครับวิ่งเข้าไปวงเหมือนจะบีบไปทางด้านโรงพยาบาลนะเกมนี้เนี่ยวงบีบเป็นขอบแมปเลยนะทุกคนนะถือว่าดีต่อการเดินเกมมากตีนขึ้นมันขวาจะมีอีกนะทุกคนนะ ขวามันจะมีตัวนะ ปึ๊บ ผมขอไล่ขวามานี่ไงเจอแล้ว ลากไปครับร้อยยี่สิบครับจะแตกแล้ว ยิงไปอีกจะเจ็บเจ็บมากตัวเนี้ย สวยครับลูกแคนผมจัดให้ครับตอนนี้เหลือเพียงแค่ตัวเดียวนะเราก็จะได้แชมป์มาดูกันว่าเกมนี้ผมจะบวกเท่าไหร่นะสำหรับแพทใหม่เทคนิคการเดินเกมแบบนี้เนี่ยมันดีตรงที่เราจะได้เป็นมือที่สามตลอดนะทุกคนเห็นปะ คือมันมีโอกาสเยอะมากที่เราจะได้ ดวลตี้ต่อตี้หรือว่าเราจะเป็นมือที่สามนะอู้ชและแชมป์มานะ ก็คลิปนี้มีประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดให้ถึงห้าร้อยไลค์เดี๋ยวผมมาแจกเทคนิคการเล่นให้ตึงๆ god god double one double god Thailand.